จับปั๊บโอ้ยอยู่ที่เดียวจับปั๊บโอ้ยอยู่ที่เดียว
ตัวใดล่ะตัวใหม่เมื่อ
อ้าวก็ยังว่า833อันคันเพิ่นโผดเพิ่นไปเฮาก็ได้น้ำกันละเพราะว่าแม่แสงบ่เคยจุดอันนี้จักเที่ยซ้ำมานำใหม่มือพร้อม
ตัวใดล่ะตัวใหม่เมื่อ
อ้าวก็ยังว่า833คันวันอังคารคันมันเป่าก็สิ88จังคิดเอาดอกว่า
บ่
8833บ่แม่แสง
เออ
ไม่เมื่อจวดรถแม่นบ่833นี่
บ่แล้วเหล็กแล้วดาดของไปล้นเหล็กก่อนเนาะล้นปั๊บบัดนี้เปลี่ยนก็น่าคือบ่ติดจักเที่ยจับปั๊บโอ้ยอยู่ที่เดียวเออมันนี่ก็กระเสียบไหม บัดนี้นี่เด้นี่เด้มาถ่ายเอารวดนี่หักท่านี่นี่ไปบายบ่ได้นี่ นี่
833บ่แม่
เออนี่แหละเลขคันแม่นตาอันเบิ่งบ่ผิดก็ว่ามัน อัน833ล่ะถึงๆ833
833
เออคันลดลงก็ลด82เด้อ
เท่านั้น
เท่านั้นตอนเอาเท่านั้นล่ะ
เอา82 83
นี่ล่ะงานแรกเด้อจุดธูป แม่แสงมาท่านซอง
ค่ะแม่
จ้าคันฝันกับพระท่านในฝัน เพราะว่ามี
ค่ะ
งานอหย่างเฮาก็แล้วไปเออเออ
ค่ะแม่